ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์
เชิญ
กลับมาตรงอดีตอนาคตปัจจุบันนิดนึงนะคะ
อ่า
เดี๋ยว ให้พระอาจารย์เมตตาพิจารณาว่าหนูเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะผลวิบากของสัญญาคือคำพูด
อืม
พอเรามาดูแล้วพิจารณาดีๆแล้วเนี่ยเราใช้สัญญาก่อนก็คืออดีต
อืม
เสร็จแล้วก่อนพอเราใช้สัญญาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เปล่งวาจามันจะต้องเป็นวจีสังขาร
อืม
ตัวเนี้ยก็คืออนาคตพอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นวจีกรรมที่เปล่งออกมาณปัจจุบันมันก็คือวจีกรรมก็คือตัวปัจจุบันอันนี้พอเข้าใจถูกไหมคะ
อืมอืมอืมนะ
ก็แสดงว่าในขณะที่เราพูดในแต่ละครั้งเนี่ยเราใช้ครบหมดเลยคืออดีตอนาคตปัจจุบัน
อืม
แล้วพอมาดูตรงจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างก็ตรงอีกตัวจิตก็คือตัวสัญญาตัววจีสังขารก็คือตัวมโนและปัจจุบันก็คือตัววิญญาณที่เราใช้กันอยู่
อืม อืม
ซึ่งเราไม่เคยหนีตรงนี้ไปไหนเลย
อืม
ทุกครั้งที่เราพูดออกมา
อืมก็มีการเกิดดับละเยอะเลย นะ ถ้าเราไปดู สะเก็ดไฟเนี่ยนะ สะเก็ดไฟ ยมดูอุทธัจจะเนี่ยในนิวรณ์ นิวรณ์เนี่ยเป็นอกุศลใช่ไหม นิวรณ์เป็นอกุศล อุทธัจจะในนิวรณ์กับอุทธัจจะในสังโยชน์เบื้องสูง มันเริ่มเชื่อมกันได้แล้วนะ นึกออกยังพูดอย่างนี้นึกออกยัง ยังนึกไม่ออก นะ นิวรณ์เป็นอกุศล อกุศลสามอย่างมีอะไรกามพยาบาทเบียดเบียนถูกต้องไหม กามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยแต่ละอันมีสามใช่ไหมแบ่งเป็นอย่างละสามกามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะใช่ไหม แล้วเวลา จะเกิดกามวิตกเนี่ย นะมันก็ต้องมีวิญญาณังไปปฏิทิตังถูกต้องไหม ในธาตุนั้นๆถูกต้องไหม อย่างเงี้ย พอวิญญาณเนี่ยไปปฏิทิตัง ในธาตุพวกนี้ มันจะถูกเรียกว่านิวรณ์ใช่ไหม แล้วเวลาเราหลีกออกจากกามเนี่ยเราก็มาอีกสาม อันนี้ก็จะเป็นเนคขมวิตกอปยาปาทะ อวิหิงสาถูกต้องไหม นะ แล้วแต่ละอันก็จะมี3 3 3เนคขมธาตุเนคขมสัญญาเนคขมสังกัปปะถูกต้องไหม อย่างนี้ นะ นิวรณ์ห้า อุทธัจจะมันฟุ้ง ถ้าเราดูด้วย สะเก็ดไฟเนี่ย นี่ก็ฟุ้งไหม ที่เราทราบว่าสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยคือการที่ฟุ้งไปใช่ไหม ดังนั้นการฟุ้ง ของ อุทธัจจะในนิวรณ์ กับการฟุ้งของสังโยชน์เบื้องสูง <coughs> ต่างกันที่ตรงไหน ต่างกันที่ผืนนา ดังนั้นเท่ากับว่า ถ้าฟุ้งไปในผืนนาเลว ใช่ไหม ที่เป็นการพยาบาทเบียดเบียนคุณก็เป็นนิวรณ์ไป ถ้าคุณฟุ้งไปใน รูปสัญญาอรูปสัญญา คุณก็เป็นอุทธัจจะ น่า <laughs> ใช่ไหม เราเริ่มเก็บรายละเอียดนิวรณ์ได้ไปอีกหนึ่งแล้ว <laughs> นะ
อาจารย์คะถ้าอย่างนี้เรามาดูตรงกรรมธาตุทำให้เกิดกามสัญญาทำให้เกิดกามสังกัปปะแล้วถึงจะเป็นกามวิตกมันก็ตรงอีกว่าตัวกามสัญญาก็คืออดีตกามสังกัปปะก็คืออนาคตส่วนกามวิตกคือปัจจุบัน
อืม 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 อืม
ตรงนี้ก็คือเทียบเคียงได้อีกใช่ไหมคะอาจารย์
อืมอืม
ก็รวมไปถึงพยาปาทธาตุก็ไล่ไปก็
อืม ใช่
เรียงอีกอดีตอนาคตปัจจุบัน
เรียงอีกนั่นคือตัวธาตุก็มีก่อน นะตัวธาตุก็คือธรรมังนั่นเอง นะ คือตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่เป็นตัวธาตุ ซึ่งวิตกต่างๆก็ต้องมีวิญญาณไปปฏิทิตัง ใช่ไหม พอไปปฏิทิตังเสร็จมันงอกมาทีเนี้ยจะงอกมาเป็นอะไรก็ ไปละไปตามธาตุนั่นแหละว่ากามภพรูปภพอรูปภพ อย่างนี้
อาจารย์ขออนุญาตนะครับ
อืม
<coughs> จะพูดถึงเรื่องที่พระศาสดาท่านทรงอุปมา วิญญาณไว้ครับ
อืม
จะดูแล้วเนี่ยท่านจะเปิดอุปมาวิญญาณไว้เหมือนเมล็ดพืช
อืม
และผมดูพระสูตรเนี่ย เหมือนเป็นเปลวไฟใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าจะบอกว่าในสูตรวัชชะเนี่ยเชื้อของ ที่จะติดจะบอกไว้เรื่องของโคไม ไฟไม้แห้งอะไรพวกนี้เป็นเชื้อใช่ไหมครับอาจารย์
อืมอืม
แล้วถ้าบอกว่าลมตัวเนี้ยมันเป็นเชื้อไหมครับ
เป็นไงเป็น
ถ้าบอกว่าเป็นตัณหา
ใช่
ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นภวตัณหาไง
แล้วส่วน ตรงที่เป็นไม้เนี่ยมันเป็นเชื้อแบบไหนครับมันเชื้อเหมือนกับตรงนี้ไหมครับ อันเดียวกันไหม
ก็ ถ้ามาเปรียบเทียบอย่างเงี้ยก็เป็นได้ว่าตรงหญ้าและไม้เนี่ยเป็น กามธาตุ หรือกามภพ นะ ใช่ไหม พอเชื้อตัวนี้หมด ยังเหลือสะเก็ดปลิวไปนี่ ตัวเนี้ยภวะปฏิลาภิกานี้ ใช่ไหม
แล้วถ้ามองพระศาสดาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเมล็ดพืชอย่างเดียวจะบอกด้วยเปลวไฟที่ลุกโพลงด้วย
นี่แหละ ใช่ ใช่ นั้น
เพราะผมดูแล้วพระสูตรหลายๆพระสูตรก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยยังหาไม่เจอครับนอกจากพระสูตรที่พระอาจารย์พอมีพระสูตรอื่นไหมครับที่ว่าเปรียบวิญญาณไว้เป็นอย่างอื่น
ก็ ไม่มีนะ นอกนั้นก็เป็นพวกอุปมาไงว่าสังขารหมายถึงอะไรวิญญาณ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ดูแล้วก็มีไฟกับเมล็ดพืชนะครับที่เรายังมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับตอนนี้
อ่า
ครับขอบคุณมากครับ
วิญญาณได้อย่างมั้งที่อะไรอ่ะ เป็น นักเล่นกลอ่ะ ใช่ป่ะนักมายากลอ่ะ นั่นน่ะ มันเร็วไหมล่ะ แป๊บหนึ่งมันไปเล่นตรงโน้นแป๊บมาเล่นตรงนี้แล้วแป๊บไปจับไม่ทันเลย เวลามันเกิดดับดูมันไม่ทัน โยมจ้องเนี่ยดูลมหายใจจะรอมันจังหวะมันดับเปลี่ยนความคิดเนี่ย ไม่ทันเห็นไหม หลุดไปปุ๊บคิดไปแล้ว นะไอตอนที่จะเปลี่ยนเนี่ยจุดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยดูไม่ทัน เนี่ย ใช่ใช่